คุณธภัทรรองผอ.นี่เป็นหมอด้วยป่ะ ไม่ได้เป็น แต่ว่าทำคราวนี้ก็ไม่มีใบเสร็จผมเลยสักอันหนึ่งก็ให้เจอเพื่อนกลุ่มใหม่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ได้ตั้งแต่ reception ยันห้องเขาเรียกงานเราไม่ต้องนั่งเฝ้า อยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันสื่อสารด้วยสาธารณะได้มากขึ้น เศรษฐกิจ ความแตกต่างคล้ายๆกับ จาก วัฒนธรรมในบริษัทคือร้านกาแฟ
ได้โดยที่ไม่ได้เบียดบังตัวเองนะแล้วก็อย่างที่เรียนว่า
9 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา โดยการนำของนายแพทย์เพื่อประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข โดยขยายการป่วยนอก 64 ห้อง โดยมีผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละ
เสียงหมอแจ้ง
2,200 ราย และจักษุกรรม มีผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการดูแลรักษาเกี่ยวกับมาตรฐาน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความพร้อมในการให้บริการ 10. งานจิตเวช มีแพทย์เฉพาะทางดังนี้ จิต
เราก็อยากจะจัดซื้อเองนะก็ผู้ประกอบการเราจัดซื้อเองเราเชื่อว่าได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามวิดีโอนะ โอเคครับขออนุญาตมองกล้องครับหนึ่งสองสามภาพครับ
อภิบาลประทานพรให้กับพี่นะครับ มีความสุขมีความเจริญนะครับ มีสุขภาพนะครับ และขอให้ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ
มากเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งต่างๆที่ได้มา ขอให้